ราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมออินก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับถ้าข้อมูลต่อไปนี้ผิดพลาดประการไหนพี่ก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับผมออินนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ map Untitled Boxing นะครับ น้องๆอาจจะงงวันนี้พี่อมาทำอะไรนะครับวันนี้พี่จะมาเล่นเกมกันนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เล่นเกมบ้าบออะไรล่ะไม่ใช่วันนี้พี่จะมาสุ่มสไตล์นะท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่การสุ่มธรรมดาก็คือเราจะสุ่มสไตล์ไหน แล้วเราต้องเล่นสไตล์นั้นท่านผู้ชม เป็นไง คือเราต้องแบบวัดฝีมือแต่ พี่ว่าเกมนี้มันง่ายเกินหรือเปล่าเนี่ยพี่ก็เล่นเป็นทุกหมัดอะนะตอนเด็กๆเนี่ยพี่คลอดมาพร้อมนวมเห็นนวมไฟฟ้านี่ไหมท่านผู้ชม เนี่ยพี่เอาตัวเนี้ยห่อนะไม่ใช่นะครับพูดไปเล่นนะครับเราจะสุ่มนวมเนี่ยทั้งหมด5ครั้งท่านผู้ชมก็คือเรากดสุ่มไปได้อันไหนเราต้องเล่นอันนั้นท่านผู้ชมง่าเป็นไง challenge ของเรา ยากไหมท่านผู้ชม ผมว่าไม่น่ายากนะใช่ไหม แบบเราก็พิวอยู่แล้วปั๊บบับบับอ่ะนี่เราก็พิวอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่น่ายากนะเราไปลองกันเลยนะครับเรามาเริ่มกันเลยเถอะ เรามาลุ้นกันว่าพี่จะได้สไตล์ไหน Common Rare Mythic Legendary ท่องนโมสามจบบุญวาสนาที่ทำมาไป เอาแล้วท่านผู้ชม เราจะได้สไตล์ไหน เบบ ไอ้นายเนี่ย Trickster อะไรคือ Trickster วะเดี๋ยวดูแบบปุ๊บอ๋อโหไอชิบหายแล้ว ท่านผู้ชมชิบหายแล้ว เปิดมาก็ได้สไตล์นี้เลยท่านผู้ชม เปิดมาก็ได้สไตล์เล่นยากซะเหลือเกินมา เรางอแงไม่ได้ท่านผู้ชม ได้สไตล์ไหนต้องเล่นสไตล์นั้น น้ำตาจะไหลบุญวาสนาเอาไปลงกับการสุ่มหมัดหมดแล้วมั้งเนี่ยมาเรามาลองกันเลยท่านผู้ชมสุ่มสไตล์ไหนต้องเล่นสไตล์นั้นมาเริ่มแมตช์ที่หนึ่งท่านผู้ชม เรามาเริ่มแมตช์ที่หนึ่งกันเลยเฮ้ย จ้องจ้องเฮ้ยชิบหายแล้วเขากวย
มึงตกนรกไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้สัตว์เขาเกาควยเหรอตัวเองคันควยโอ้ไอ้เหี้ยเอา
สไตล์นี้พี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะท่านผู้ชมถึงไม่ถนัดก็ต้องเล่นให้ได้นะต่อยไปเฮ้ยชิบหายแล้ว stamina มาถอย ฮึบ ชกชกชก L2 L2 L1 กันปึ๊บ ถอยเฮ้ยแล้วเจอกับอะไรเนี่ยท่านผู้ชม เหมือนเจอกับ ถ้าพี่จำชื่อสไตล์หมัดไม่ผิดอะไรนะที่มัน หมัดที่แรงที่สุดในเซิร์ฟอะ แต่พี่ก็โหดกว่านะครับท่านผู้ชม มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่หมัดหรอกมันขึ้นอยู่ที่คนเล่นนะครับ เนี่ย โยกหลบก่อนนะครับท่านผู้ชมอันดับแรกฮึบฮึบ ฮึบปึ๊บคุกวงในเลยครับเราคุกวงในเฮ้ยชิบหายแล้วกัน ปึ๊บ นี่ L1 ต่อยไปครับ stamina หมดกันได้เฮ้ยโดนเคาน์เตอร์ท่านผู้ชมโอ้โหโลแตกสวน นี่ เป็นไงล่ะ บอกแล้วพี่เกิดมาพร้อมหมัด ไม่ใช่เกิดมาแล้วมีหมัดมาด้วยนะเกิดมาแล้วหมัดเข้าหน้าไม่ใช่พูดไปเรื่อยแล้วเนี่ย เฮ้ยเขาบอกไม่สนุกเลยท่านผู้ชม ทำไมอ่ะทำไมเจอคนโหดแล้วเป็นไงโลแตกครับโดนครับถอยก่อนถอยก่อน stamina จะหมดครับ หมัดนี้ มันไม่ได้ถือว่าแย่นะท่านผู้ชมกันได้ครับ ulti ปึ๊บ ชกต่อครับเขากันโล่ไว้ ทางลาก่อนนะผู้ชม stamina หมดปึ๊บซ้ายเฮ้ยชิบหายแล้ว พี่ยังไม่ได้ใช้ perfect dodge เลยท่านผู้ชมพี่ไม่ค่อยได้เล่นสไตล์เนี้ยมันจับจังหวะยากนะถ้าเราเล่นแบบเนี้ยสุ่มสไตล์ไหนเล่นสไตล์นั้น ulti เรามาแล้วท่านผู้ชมจังหวะ perfect dodge เรียบร้อยครับ มาแล้วท่านผู้ชมมองซ้ายอะไรวะผีโลกเฮ้ยไม่ใช่ หมัดสายฟ้าไปดิเงี้ยงเปี้ยง เรียบร้อยครับน็อกครับท่านผู้ชม เรามาทำภารกิจเราต่อกันเหลืออีกตั้ง4ครั้งนี่ L1 กันฮึบ หลบ จะ perfect dodge หน่อยเฮ้ย นี่แน่ ulti กันได้ครับท่านผู้ชมตัด ulti ได้เรียบร้อย หลบ ฮึบหลบร้อยครับโดนครับโดนสวนครับนี่ครับ นี่ครับเราดักเคาน์เตอร์เขาได้นะท่านผู้ชม หมัดนี้ก็ถือว่าพิวนะแต่มันจะเป็นหมัดที่ไวมากดูฮึบเอ้ยชิบหายแล้ว ฮึบโอ้โหกำลังจะ perfect dodge ดีครับ stamina เขาหมดเฮ้ย perfect dodge กัน โดนไปไม่เป็นไรท่านผู้ชม เมื่อกี้ถือว่าเราพลาดนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่น่าพลาดเลยฮึบ ขวาซ้าย ต่อไปขวา อ่านออกแต่ไม่ทัน หมัดขวา เฮ้ย อะไรเนี้ยติดเล่นเกินแล้ว อะไรวะหมัด striker หรือเปล่าอะ เฮ้ย อีโป้ปะ กันก่อนนะท่านผู้ชม โอ้โหชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชก ชิบหายแล้วชิบหายจริง perfect dodge Perfect dodge ท่านผู้ชมพี่ขอโทษพี่เล่นพลาด เอาใหม่ดิ เฮ้ยไออองเป็นไรเนี่ย แค่จับสไตล์ใหม่นิดเดียว สิ่งนักมวยอยู่ไหนปลุกความเป็นบัวขาวขึ้นมา perfect dodge เขา perfect dodge ได้พี่ชมกันปุ๊บ หลบ โดนเฮ้ยเขาหลบโดน โอ้โหเขาก็พิ้วเหมือนกันนะท่านผู้ชมเราอันตีดักอุ้ยเขาหลบได้ ไม่เป็นไรท่านผู้ชมแก้ได้แก้ได้ รอ stamina ครับรอ stamina เรียบร้อยเขาต่อยพลาดเรียบร้อยครับส่วนครับปึ๊บ จบไปครับ ได้ตังมา จบไปกับสไตล์ที่หนึ่งท่านผู้ชมโอ้โหเล่นเอาพี่เหงื่อไหลเลย โอ้โหแค่สไตล์ที่หนึ่งก็ทำพี่หนาวแล้ว ขอเถอะลูกพ่อนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอมาอันที่สองขอดีๆเถอะ เฮึบ เฮึบ
Surprise, motherfucker.
Smash Yes สไตล์ที่พี่ถนัดที่สุดท่านผู้ชม สไตล์ Smash ปุ๊บเป็นแบบสไตล์ที่พี่จัดทำคลิปไว้แล้วนะพี่ถือว่าเป็นสไตล์ที่ดีที่สุดเลย มาเรามาลองกันดีกว่าสไตล์ที่สอง มานี่มานี่เอ้าเพื่อนมานี่มานี่มานี่ ไม่มีใครต่อยกับเราเลยนายต่อยกับเราไหม มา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  สไตล์ที่สองนะครับท่านผู้ชมก็คือเราได้สไตล์ Smash มานะครับเป็นสไตล์ที่พี่ถนัดที่สุดเลยนะดู พี่จะเล่นดีๆแล้วอึ๊บปึ๊บ หายแล้วขายหน้าแล้วเนี่ยกูปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ เขาเอ้ยเรียบร้อยครับเขากดก่อนครับ ถอยก่อนลบ ลบ สวยเฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้วท่านผู้ชม จะมาทำคอนเทนต์อยู่ชิว เจอตัวตึงมะเนี่ย ปึ๊บ กันก่อนครับ มวยเชิงครับเรามวยเชิงปึ๊บเรียบร้อยครับเคาน์เตอร์ได้ครับท่านผู้ชม ปึ๊บ stamina หมดลืมดู ถอยก่อนถอยก่อน เรารีเลียนนะครับท่านผู้ชมเราจะไม่รีบปึ๊บเรียบร้อยเขาต่อยพลาดครับปึ๊บเรียบร้อยครับ perfect dodge นี่สวน perfect dodge โอ้ยไม่ได้เฮียอุตส่าห์รอจังหวะ ยกหลอกครับ ยกหลอกครับ ยกหลอกครับเรียบร้อยครับ L2 ปึ๊บโดนครับถอยก่อน เต็มไม่น่าจะหมดท่านผู้ชมลบ ติดมุมลบ ปึ๊บ เฮ้ยท่านผู้ชมเขาใช้หมัดอะไรเนี่ยเขาก็ไหวหรือว่า เฮ้ยเขาสายอะไรล่ะไอ้ ปากเขาใช้สแมัชเหมือนเราเลยท่านผู้ชม ปึ๊บ M2 M1 M1 ถอยชมลบซ้าย M2 สวย M1 M1 แล้วก็ M2 ปิด มายกที่2นะผู้ชมเราเปิดก่อนเลยครับปึ๊บ เราเดินเกมบุกมากตานี้ปั๊บ ขวา เขาจะพุ่งมาซ้ายต่อยดักไว้ก่อน กัน ต่อยกัน ต่อไปมันจะมา M2 ซ้ายนะท่านผู้ชม เขาไปกด M2 โดนไปหลายดอกเลยท่านผู้ชม ปึ๊บ ปั๊บ ถอย พุ่งเข้าไปต่อ หลบ ต่อยต่อเฮ้ย perfect dodge ได้ท่านผู้ชมชิบหายแล้ว ไม่ใช่ smash ท่านผู้ชมอิปโป้ โดนเต็มเต็มพลาดเลยท่านผู้ชมหมัดอิปโป้เนี่ยก็จัดว่าเป็นหมัดที่สมดุลที่สุดแล้วนะพี่ว่าไม่ใช่สมดุลที่สุดเลย เกือบเกือบนะครับมันแค่ติด delay เวลามันต่อยพลาดนะครับเวลาต่อยพลาดของหมัดอิปโป้จะ delay ประมาณ1วินะเท่าที่พี่ลองเลยมาเฮ้ย ต่อเลยครับท่านผู้ชม ขอขึ้นหน่อยซ้าย ขวาโอ้โหอะไรวะเนี่ย เดาผิดหมดเลยลวนแล้วเนี่ยมาพิวพิวพิวลูกพ่อ เรียบร้อยเขาแดดเขาพลาดท่านผู้ชม ถอย รอเขานะเราดึงจังหวะแบบเชิงหนากว่านะนั่นไงเขาหล่อนแล้วท่านผู้ชมปุ๊บเขาแดดเรียบร้อย นั่นไงเราเชิงหนากว่าโทษทีไอ้หนุ่ม <laughs> พี่ก็เชิงหนากว่าเองอะนะ ตาแว่นกับผีบนหัวพี่ก็มีคู่หูพี่ มัวแต่พูดซ้าย เอาแบบพิวๆดิท่านผู้ชม เราจะ รอแต่จังหวะ perfect dodge นะบางทีมันอาจไม่ได้นะท่านผู้ชม เอาแบบ safe safe ดีกว่าแบบ กันดีกว่า perfect dodge เอาไปแบบเวลาเราจะใช้ ulti ปึ๊บเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ท่านผู้ชม หมัดอิปโป้มันไวจริงนะ M1 อะเรียบร้อยครับโลแตกครับ โอ้ย ปึ๊บเรียบร้อยครับ perfect dodge เรียบร้อยครับ ตั้งหลักก่อนท่านผู้ชม stamina เรียบร้อยครับ ติด combo ครับทีนี้ครับติด combo ครับ เราแบบจัดไปหลายชุดอยู่นะฮึบกันได้ครับ ลบ โดนนี่แน่ เรามาจัด ulti ปิดชาร์จอะไรปิดท้ายไหมโอ้โหชิบหายแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี้ย ติดเล่นเลย มาเอามาอีกรอบท่านผู้ชม หมัดเราไวกว่าแล้วเปิดก่อนเลยครับ ulti ไปหลอกครับย้ำครับ ปิวไปเถอะเพื่อน <laughs> ถึงกับยอม <laughs> ก็ถึงกับยอมท่านผู้ชม ตั้งมา500นะครับ ถึงกับยอมนะครับไปต่อไปสไตล์ที่3กันเลยท่านผู้ชม ปรึ๊บไม่อยากทิ้งสไตล์ smash ไปเลยแต่ก็นั่นแหละไปสไตล์ที่3 let's go เราจะได้อันไหนท่านผู้ชม ขออันดีๆขอระดับ Legendary สักอัน basic พื้นฐานนะผู้ชม หมัดพื้นฐานหมัดนี้พี่ก็พอเล่นได้นะ หมัด basic ทุกอย่างแบบมันจะแบบ ทุกอย่างมันจะแบบเหมือนพื้นฐานหมดเลยท่านผู้ชมการ dash stamina การดี stamina หมัดอะไรพวกเนี้ยมา เรามาลุยกันเลยท่านผู้ชม คู่ชกหมัดที่3เขาจะเล่นกับเราไหมไม่อยากเล่นกับคนเดิม อยากเล่นคนนี้เล่นคนใหม่ไปเพื่อนเข้าไป มาเริ่มกันเลยท่านผู้ชมหมัดที่3เราได้เป็นสไตล์ basic นะสไตล์ basic เนี่ยจะคล้ายๆอิปโป้นะที่พี่เล่นมาซึ่งแต่มันจะไม่มี delay เหมือนอิปโป้นะพี่ว่ามันดีกว่าอิปโป้เลยแต่แล้วแต่คนนะ อาจบางคนอาจจะบอกว่าชอบอิปโป้กว่าแต่พี่รู้สึกว่า M2 ของอิปโป้อ่ะมันจะช้านิดนึง นะครับ แต่หมัดพื้นฐานเนี่ย M1 จะไวมากท่านผู้ชม ปั๊บ อุ้ยชิบหายเลยลืมดู stamina โอ้โห ping ด้วยไม่เป็นไรไม่โทษความ เห็นไหมท่านผู้ชมคือหมัด M1 ของ basic เนี่ยจะเป็นหมัดที่เชิงว่าไวมากนะครับ ออกก่อนแทบจะตลอด กันก่อนนะท่านผู้ชมปุ๊บโอ้โหเผลอปล่อย M2 เขาใช้หมัดอะไรเนี่ยลองการ์ดหรือเปล่า นะครับ
เริ่มสอนมึงก็ไปฟังกูอย่างเดียวไอ้ควายไอ้สัตว์
เคาน์เตอร์ไปครับฟึบหลบ ไม่ทัน หลบขวา
อีดอกทอง โถไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อีดอกทองช้างยัดไอ้สัตว์ที่พายใต้หัวชาติหมา
หลบซ้าย หลบซ้าย เหี้ย อะไรกูเนี่ยเขา stamina หมดเสร็จเราครับท่านผู้ชม ต่อยยับซ้ายครับยับซ้ายต่อครับกันนะครับต่อไปปึ๊บ หมัดขวาโล่แตก เรียบร้อยครับยับซ้ายติดครับต่อครับยับซ้ายรัวๆครับ M2 ต่อครับกันครับ Perfect Dodge โอ้ โห ไม่เก็บไว้เดี๋ยวกัน ตอนนี้เราก็เล่นมากี่หมัดละ3หมัดใช่ไหมนี่หมัดที่3ก็คือเราชนะมา2แล้วท่านผู้ชมถึงจะทุลักทุเลไปหน่อยก็เถอะนะมันก็ต้องสุ่มสไตล์ไหนก็ต้องเล่นสไตล์นั้นท่านผู้ชมพี่พยายามให้มันเข้ามือพี่สุดแหละ ลบ ลบ เรียบร้อยครับ M1 ติดครับ แดดหลบครับออกมาครับแดดเข้าแดดหลบ กันอยู่ครับท่านผู้ชม stamina หมดครับบับ บับ บับ ซ้าย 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 เรียบร้อยเรียบร้อยไปดีเรียบร้อยไปดี Perfect Dodge ปิดฉากแบบเท่ๆ ตับตับ เรียบร้อยท่านผู้ชม หมัด basic ท่านผู้ชมก็ดูเอานะกันนะครับว่ามันดีไหมแต่สำหรับพี่เบียดหมัดแบบหมัด basic ก็ดีแล้วนะ เฮ้ยมาต่อกันเลยดีกว่า ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ คือมาต่อเลยสำหรับพี่นะครับหมัด basic ก็จัดว่าดีแล้วนะครับถึงจะเป็นหมัดเริ่มต้นนะครับท่านผู้ชมมันก็ เหมาะสมควรไหมแก่ค่าแก่การฝึกก็สมควรนะเล่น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 ไปก่อนก็ยังได้นะครับท่านผู้ชม คือมันยังใช้ได้อ่ะดูดิอุตส่าห์พี่สู้กับลองการ์ดนะเนี่ย ปั๊บ เรียบร้อยครับเรากันได้ครับ เขาน่าจะถอดใจแล้วมั้งท่านผู้ชมปุ๊บ เพราะว่าเขาไม่อันนี้แล้วเขาไม่ได้ ulti มันน่าจะตามยากนะท่านผู้ชม ปัดลองการ์ดมันข้อเสีย อย่างนี้ก็คือมันปล่อยข้างเดียวนะครับ M1 มัน แล้วก็ M2 ช้าช้านิดหนึ่งนะครับโอ้ยมัวแต่พูดเรียบร้อยครับกันได้ครับเสร็จครับ ปีฉากเลยแล้วกันท่านผู้ชมรีบไปหมัดต่อไปเลย ปั๊บ บับ หมัดที่เท่าไหร่กันละ หมัดที่เท่าไหร่กันแล้วท่านผู้ชม หมัดที่3ต่อไปหมัดที่4มาเมื่อกี้หมัดพื้นฐานมันก็ชิว <laughs> ชิวเกินนะครับมาต่อไปสาธุของ mythic แม่งก็ legendary สักอัน สักครั้งโผล่มาหน่อยมา ลูกพ่อมา เฮ้ย smash ซ้ำแล้วนับแม่ท่านผู้ชม เราไม่เอาดีกว่านะมันซ้ำ พี่อยากเล่นแบบหลายๆ Style บ้างเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้ดูซ้ำมันจะเบื่อกันนะครับ งั้นเราก็สุ่มแบบหลายๆ Style มาอะไรเนี่ย คูเลอร์ซูลิฟอะไรวะหมัดอะไรหมัดควงสว่านเนาะ ชัดเจนพี่บอกเลยท่านผู้ชมหมัดนี้แม่งเล่นโคตรยาก พี่เล่นหมัดนี้ไม่เป็น เอามาต่อยกันไหมต่อยกันไหม พี่เล่นหมัดนี้ไม่เป็นท่านผู้ชม ถ้าแบบใน3หมัดที่สุ่มมาหมัดที่4นี้คือพี่เล่นไม่เป็นนะครับหมัดควงสว่านพี่บอกเลยแม่งโคตรยาก นะครับ M ทั้งแบบ M1 ที่ไม่ได้เร็วแล้วก็ไม่ได้ไกลนะครับแล้วก็ M2 นี่แม่งโคตรช้านะครับ แม่งโคตรช้าเลยมาเรามาลองกันเถอะมาเพื่อนมาต่อยกันนะครับ สำหรับพี่ทั้งการ dash ด้วยมันก็ไม่ได้ spam dash อะท่านผู้ชมเข้าใจไหมไม่ได้ไวมากแล้วก็ M2 ก็ คือแบบไปทางช้าเลยนะครับอ่านทางง่ายด้วยนะครับ พี่เลยไม่ค่อยชอบหมัดนี้แถมไม่ค่อยได้เล่นด้วยมา เริ่มกันหมัดที่4เลยท่านผู้ชมหมัดควงสว่าน เราได้สู้กับเบคอนเบคอนจริงปะเนี่ย เฮ้ยเหมือนเจอกับบูเลตว่ะ ชิบหายแหละ ท่านผู้ชมหมัดความไวมาเจอกับหมัดช้า โหพี่ขอตั้งใจเล่นแป๊บนึงนะถ้าเจอ มันต้องต่อยมาซ้าย ลบ ไอ้เชี่ยต่อยขวา ลบ โอเคได้แตะแล้ว จ้วงกระจวงไส้หลบครับเอ้า เขาออก เขาโดนเราก็จ้วงไส้สองทีอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ มาเอาใหม่เอาใหม่ท่านผู้ชมเขาโดนเราก็จ้วงไส้สองทีเขาออกเลย มาเริ่มใหม่กันมา เฮ้บ ครั้งนี้เจออ๋อ เจอกับหมัดที่หนึ่งที่เราเล่นท่านผู้ชม ปุ๊บหมัดนี้มันจะมีจังหวะหนึ่งอยู่นะครับท่านผู้ชมในการหลบ L2 มันนะ ปั๊บ หมัดทะลวงหัวใจหมัดทะลวงหัวใจลบปั๊บ ปั๊ม ปั๊มลบ perfect dodge ครับปึ๊บปึ๊บ นี่ หลบออกครับเฮ้ยไม่พ้นว่ะยาวเกิน ครับครับครับ หลบ ชม ชิบหายแล้วเราจะติด combo มันลบเรียบร้อยครับเห็นไหมเฮ้ย perfect dodge ชิบหายแล้วคือมันจะมีจังหวะหนึ่งนะครับท่านผู้ชมperfect dodge กลับ หมัดสายฟ้า นี่เห็นไหมท่านผู้ชมมันจะมีจังหวะหนึ่งต่อให้ไม่ได้ perfect dodge นะเราแค่ dash ไปด้านหน้าก็ได้นะครับท่านผู้ชม คือมันมีจังหวะหนึ่งอยู่ที่เราสามารถหลบได้ ปุ๊บไหนไหมเฮ้ยโอ้โหไม่น่ากดกว่าเลย หลบ L1 ก็ได้วะไม่กดแล้ว M2 อ่ะ โอ้โหหมัดมันยาวมากท่านผู้ชม เขาไม่ให้เรารี stamina เลยอ่ะ เฮ้ยโหเขาปี โอ้ย ไป มาปิงอะไรแถวนี้เนี่ยโอ้โหโปรวะกับแมตช์นี้ก็ไม่ได้ถือว่ายากนะครับท่านผู้ชมแต่พี่ไม่ค่อยได้เล่นหมัดนี้ไง จริงๆนะเฮ้ยหลบได้ครับ M2 ครับ L1 ต่อเอ้ยเห็นไหมท่านผู้ชมมันช้าเฮ้ยหลบเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ ปั๊บ อะไรเนี่ย ลบ L1 ต่อครับ โลแตกครับ ถอยครับ ซ้ายครับ ต่อยครับเรียบร้อยครับ M2 ต่อวุบหลบถอยครับ M ซ้ายต่อครับ M ซ้ายอะไร M ซ้าย ก็คือไอ้เหี้ยก็คือบอกว่า perfect dodge ไม่ใช่ดิไม่ใช่ perfect dodge คือพี่จะออกไปฝั่งซ้าย เอาใหม่เอาใหม่โอ้โหลิ้นลวน คือพี่ก็ไม่ถนัดพูดไวซะด้วยสิมาต่อกันนะครับยกที่เท่าไหร่ไม่รู้ อ้าวเขายอมเหรอ เฮ้ย นี่หมัดขยี้หัวใจหัวใจแลกเบอร์โทรโอ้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 ปั๊บ เฮ้ย เดี๋ยว เฮียอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยท่านผู้ชม ไม่ดีรอแล้วกันกำหมัดเนี่ยแน่นบิดซ้ายแล้วก็ ไหนคำหัวใจดูสีเต้นไหม เรียบร้อยครับท่านผู้ชม หมัดที่เอ้ยเอ้าเหลืออีกราวหนึ่งโอ้โห พี่นึกว่าจบไปแล้วนะครับ กำลังจะสรุปมาต่อกัน อะไรเนี่ยท่านผู้ชม ทำไมเขาเป็นอย่างนี้วะ เขาปิงเหรอ โอ้โห โหมา เฮ้ยอ้าวชิบหายแล้วปิงจริงปะเนี่ย เงียบหลบ <laughs> นี่หมัดขยี้หัวใจแลกเบอร์โทร หลบไปหนึ่งที <laughs> ถ้าเราสู้กับหมัดเนี้ยบ่อยๆอ่ะน้องๆจะจำได้เองนะครับมันจะมีแบบน้องๆแรกๆอ่ะพี่ก็เคยเปลี่ยนนะเว้ยมันจับจังหวะยากมากเลยหมัดที่มันออกมามันจะช้าไปกึกหนึ่งนะครับมา เราก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับหมัดที่4ท่านผู้ชม ถือว่าไม่ยากไม่ง่ายนะครับต่อไป สไตล์สุดท้ายเราจะใช้ lucky spin เลยหรือเปล่า เอาไหมท่านผู้ชม อ่ะไม่ดีกว่านะครับเรามา สุ่มธรรมดาดีกว่ามันจะได้เท่าเทียมกันนะครับ แต่พี่ขอเหอะอันดีๆเมื่อกี้เนี่ยดีนะที่เจอกับคู่ต่อสู้ปิง ลองกาดท่านผู้ชม เฮ้ยเราได้ลองกาดมา โอ้โห ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เอ๊บ โอเคยังผิวอยู่ มา รอบสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมรอบสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดสุดท้ายปะวะไอ้เหี้ยรอบสุดท้ายแหละเมื่อกี้รอบที่เท่าไหร่วะ ไม่ได้3หรือ4วะ น่าจะรอบสุดท้ายแหละใช่รอบที่5หมัดที่5นะครับหมัดลองกาดนะครับท่านผู้ชม หมัดนี้พี่ก็ไม่ถนัดเหมือนกันนะ หลบ โอ้โห ไม่เป็นไรทนเล่นไหว ขวา ซ้าย หมัดนี้พี่ไม่ค่อยเล่นเลยวะก็เล่นอะไรล่ะเรียบร้อยครับ perfect dodge หมัดนี้พี่แทบไม่ได้เล่นเลยนะท่านผู้ชม พี่รู้สึกว่ามันช้าลองกาดอะสำหรับใครก็อาจจะชอบก็ได้นะ หมัดลองกาดเนี่ยก็คือ M1 มันจะไกลมากนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย ซ้าย ขวา เรียบร้อยครับ ถอยครับท่านผู้ชม ซ้ายครับเรียบร้อย perfect dodge ครับ M2 ครับ ซ้ายรัวๆ stamina คือแบบ หมดไวไปไหนคือแบบหมดไวไปไหน ครับเรียบร้อยครับเคาน์เตอร์ได้ครับหลบต่อครับ เหมือนพี่ต้องเล่นมันค่อยๆสายเป็นค่อยๆเก็บงานไปนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ เคาน์เตอร์ครับ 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 อุ้ย เคาน์เตอร์ครับปิดงานครับ สวยงามครับช็อตเมื่อกี้ท่านผู้ชม ก็คือพี่จับจังหวะเขาเวลาเขาตั้งการ์ดแล้วพี่จะสังเกตการปล่อยการ์ดนะครับคือเวลาคนที่เขาเล่นใช่ไหมเขาจะปล่อยอะไรล่ะปล่อยการ์ดเพื่อจะต่อยใช่ไหมก็ดักจังหวะนั้นแหละท่านผู้ชมปั๊บ เพราะว่าหมัดลองการ์ดนี่คือหมัดมันไกลมากนะครับ คืออย่างเงี้ย ปั๊ม เอาหมัดไปแลก เอาหมัดไปแลกเอาหมัดไปแลก เรียบร้อย เฮ้ยเรียบร้อย โอ้โหเขาไม่ยอมตายว่ะท่านผู้ชมปุ๊บ โล่แตกเรียบร้อยเขาแบบ แดดหนีก่อนนะ ฮึบ ดิ้นรนไปก็จบประโยชน์น้องชายปึ๊บ อะไรวะ อะไรของพี่วะท่านผู้ชมเมื่อกี้ ดอกนี้แหละ อะไรของพี่เมื่อกี้คำนวณผิดไปนิดนึงนะครับเมื่อกี้นึกว่าเลือดจะหมดแหละมา เมื่อกี้ก็นึกว่าเลือดจะหมดไงไอ้ชายชาตรี เคาน์เตอร์ มาต่อกันนะผู้ชมเฮ้ย เอาจริงแล้วจบเกมไปแล้วเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินเดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน แดดหนีแดดหลบ ขวา ซ้ายซ้าย ขวา ขวาต่อ กัน ซ้ายเรียบร้อยครับ โอ้โห ซ้าย เมื่อกี้จะหลอกท่านผู้ชม พี่จะแบบเอา perfect dodge ซะหน่อย อย่างเงี้ย คือมันกดไม่ทันเนี่ย นี่ไง ติดเล่นไง อ๋อเขาเล่นอิปโป้นะครับท่านผู้ชม อาจจะไม่ตายไหม โอ้โห พอดีเป๊ะ ไหนๆก็วินสุดท้ายแล้วเราตั้งใจเล่นหน่อยท่านผู้ชม ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ หลบ ต่อย หลบ โอ้โหพี่จะอันตินิดนึง หลบซ้าย ไล่บี้เลยแล้วกันให้มันจบไปไว ไล่บี้เลยแล้วกัน เรียบร้อยครับ ซ้าย perfect dot ปิดสวยๆ เหนื่อยเอาเรื่อง ท่านผู้ชมเหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชม challenge นี้ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับถ้าอยากให้พี่มาทำคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมถล่มไลค์ถล่มอะไรล่ะถล่มไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ